อย่างเขาตัดตรงไหนพี่น้องดเดนหนึ่งไห้สองให้สามใหแล้วก็สี่หาผูกว้ายบ้านเฮาหลังเขากำลังนิยมใส่เนาะเครื่องตัดเขานี่อเอิ่นเครื่องตัดเขาเดนะพี่น้องบบ้านเฮาเอิ่นเอามาตัดเขาดสิส้มองละสมองละแปดสิบสามบาท <c oughs> ให้เป็นลายหนึ่งเลยนี่กระปูอึนบ่รักขึ้นหรอไมีแต่กระปูบมื่อกจ้ยกให้เบิง่งนี่โกฟนำ้ำ สบายดีพี่น้องมาเกี่ยวเขาตากแดดซอยแน่เอิดนนี่พูดไดชิมาแล้วคือว่าล่ะพี่น้องพูดไดมาศาสกับพท่านดอกข้าวชีเกียวแล้วภายในมืออื่นนี่เออดรลายเทือล้วทุกคนหน่อยใจแห้งเกี่ยวปลาเปิดเลยเพื่อนได้พูดยดิมาไทยดวงเขาแบบชิมีสื่อเสียงเดี๋ยวมันาทุกคนคันเท่าไม่ชิมีสื่อเสียงแสดงว่าเป่าปีตองเสียงดังตายหรือเป่าเช็ดอยู่บ่ว่า ไปอยู First, time, ่ก oh, ัางทางนานอนเลยโอ้ทำมันบด้ผลก็ตัดออกไม่เลอดพวดโอ้ย้าเคอยดังเลยอาเจกอาการหนักเลยไปเบ่งมอดอาสักนี่เงี้ยเฉย ก็ตึ่งผาพาพญาแทนกันเองินเป่าลงกี้ดินแม่เจ้านางหน่อยธรณีกันเองินพญาแทนเลยเป่ากึ่งผพาบอกคนว่าอย่างเนาะอิ่นจะหน่อยไปโฟนโคกโคกมาน้าเหมือนเดี่ยวเน๊ะ นำมาอเนีพี <aro idity> てて่น้องเอามาไดจกินมาตะเกียวเขาคุณได้ว่าจะเห็้นลำพตอนยังน่อยมากินเขาเขากลังจิกนไปห้งเเนี่ยราเปลนน้ำเสียวแล้วตะกีน่เือเพ่อพี่น้องาเขียวเขานไปีหงเใส่เกี่ยวกันจ้า แม่เออนลุกเคยมาเกี่ยวขอวย้อซอยเแม่เเกี่ยวข้อซอยแม่ม<ะ>ไมอม่เฮม่เกีวข้อซอยนี่ใสงนเดี๋ยวะเดะวันละสองร้อบาทพี่้องจางกะนพอแล้วเนาทุกคนไปเกี่ยวขา,ากัน ขึนขั้นมาเมื่อนี่นะขึนไปกับสิกแกงไก่ให้พี่น้องกินเนาะขั้นบูได้มาบัวมากะบัได้กินทุกคนข้าวผูกมัวนสนอยู่ทางนั้นข้าวเหลวหมดเละแป้นจังป่างพี่น้องจะน,น้อยกันเรือแต่ตตเฟืองแหละมันไวเลยทางลมขาเจากระตัดเขาจจางตัดชั่วมือเนเขาค่อยๆจงังเกี่ยวบันไดพี่น้องมีแต่จังตัดโอ้ทุกคนคุดเิ้นกบนี่กระปูอีก นักขี่รถไมีแต่กระปุกมันจะชอบให้เบิ่งดมีกบน้ำนี่น่าจะกุดกบได้ปีนี้แหละพี่น้องว้าวมีกบได้กบตัวหนึ่งเซร็จนะฮานอไม่จุดตะเกียวเขาอึ๊บนี่ตัวเดียวแล้วเนาะคนงานว่าอยากกินแกงหน่องใหม่ใช่แล้ว เพี่น้องกินเขาแล้วแล้วลงมาเกี่ยวเขาาทุกคนตอนนี้ก็คือเสียงสนั่นอยู่มือเสานี่หน่อยใจเขาว่ามาตัดเขาให้ตอนแรกพี่น้องเบิ่นไปสองคนเลยจักแมนมาแต่ใส่ <c oughs> เดาใ้เบิ่งบรรยากาศน้องคึกคืคนแรงงาเมลแรงเทุกคน,น,กคนโอ้ทีมงานเบาก,ก็พี่น้องทีมงานลานูสองขคนเลยมมเข้าสมัดเข้าบริเกียร์หรือมแรงห้เจ้าแปไปเกี่ยวกับเกือแล้วทีมงานลานูสองอคนเือเกี่ยวนนเน่มื่อแรเมื่อนีใส่แล้วนะก็เนาะ ว่าหนาตาเลี่ยวพี่น้องมันยังตอบบ่ได้เด้วเพราะว่าเฮาบ่เคยตัดติดๆไม่ขึ้เหร่นาะป๊าดไวนี่นาะงามเนาะเขาตัดเนาะบ่เหี้ยเลยป๊าดีมือแล้วชุดยอดเลยวางามอยู่เลยพี่น้องลับป่ะก็โอเคอยู่เลย นะคะตอนก็ขาเจ้าจตัดบ่อไรจ้างตัดเขาอยู่บ้านสลัดวันละหารอยพี่น้องวันละหารอยบาทอยู่บ้านเท่านะพี่น้องยามเกี่ยวขา้าวเราบ่คอยจ้างคนเกี่ยวมาได้จะจ้างคนตัดตอนนี้เขากำลังแบบว่าบ้านเท่านี้กาแปลว่าเครื่องใส่กำลังนิยมกันนะพี่น้องแบบจ้างขาเจ้าจตัดเอามันกลุ่มขาดเลยค่เทาจ้างคนนะทั้ง แนวอยู่จากคนบอกคือสองคนเหมืนคนก็เราจ่างกันก้นแกวขาวนะมันจะจ้างหลายเด้ทั้งแนวอยู่นอกินทั้งย่างเนาะทั้งขาแห้งอีกนับเป็นคนเด้แต่ว่าเขาจ้างเขาตัดนี่นะเครื่องสองเรื่องเลยกะมือละหารอยพี่น้องสองคนเลยกะขัดหนึ่งเนาะแต่ว่านี่เขามาครึงมือกระพุลสองลอยหาซิฟไหวได้พี่น้องแป๊บเดียวหนึ่งแป๊บเดียวหนึ่งก็ได้ร้ายแล้วหายหนึ่งเลยเขาลงแป๊บเดียวนะขั้นเกียวนะพี่น้องแป๊บเดียวบรด้รายปันนี้ ย้ำเกี่ยวบุคอยอยากปันได้ดอกยูพี่รถเกี่ยวเขาบ่ามีไปลองต้องเอาใส่เกรื่องตัดเอา สื่อสารกับคนตัดปลาดพี่น้องมันหลักไหลฮะ <c oughs> บงอมบเมนนแบบึ่งรันสองเรื่องเลยปุบหนึ่งจะพูุ๊บเตรียมงานเบาเกาะ มันราดว่าเม้นน้ำมันเลยพี่น้องถ้าบโพส่ผ้าอัดปากนี่อยากวินหัวย้อนผูวเลยปะ่ะให้มัดเขาทุกคนมือน,นคือสิแหล้วอยู่ตรงมือน,นี่นะเฮ้ยพี่น้องเครื่องตัดหญา้าบ้านเราต้อมาตัดเขาที่เขากำลังนิยมอยู่ตอนนี้นะคือแบบว่าบ้านเท่านะ่ะส่วนร้ายเขาไม่แต่เอาเครื่องตัดเขาเขาไปแเอาคนเกี่ยวปันใดเพราะว่ามันไว ประหยัดเวลานําไปหาเห็ดท่าอื่นกด้หลายอย่างอยู่แต่ว่าเฮานะกอสิว่าเ่าจางคนมาตัดสองคนนะพี่น้องเพราะว่าอีกประมาณวันที่สิบปลายงานบุญกระถินบาทรัดกระสิใไก่มาหอดแนละ้วพี่นอยอยอ้องอลารยังโม่หูมือเนาะแต่ว่าพอ,อว่าไก่สิหอดแล้วก็เลยแบบเ้าเรียงเลียงงานเลยพย,ย,ย,ยา,ายามมันหนุ่งกันนะนะเฝ้าแล้วเนาะ่างหนึ่งนาะเขาก็ยังบมรายปันดห็นใดเข้ากันแล้วรายแล้วพี่น้องเขาก็เลยมาตัดหายเข้าบนแล้วเขาบบมาตัดหายดอก ือแบบทาตะโดนแล้วนะเขาให่แต่เขาห้องบอกก่อยท่านก่อยนีย่คือมันตัดบัไอกไตัดไดแต่เขาถี่แบบเป็นแบบหนีเขาอันนี้เขาพอดีซุกนะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปตัดเฮ้ยไปตัดเขาเีากไปตัดอีจะบอกสองเถื่อเลยไปหมัดเขาก่อนปะทุกคนหมัดเขาแล้วแล้ว,ลว,ลวะไก็นค้นเขาเดี๋วขาอจางคนตัดเขาเนาะน่าว่า ตอนแรกนรับคุณสองร้อยหาจิ๊คือวันละห้าร้อยบาทแต่ว่านบอกเขาตั้มมันแหลวหมดเลยผอมันกระเทินเรือหน้าอยู่สามไห่สามไห่ร้อยที่ผมก็ไม่เขาบวชหายเท่าไรเนาะแตะเว้นตอนนี้ตกดินเหรอมึงตะเว้นตกไวไว้ไม่ได้ทำนี่ห้างกับเขียวเกี่ยวมันแหลวพี่น้องอยากขายมันแหลวมือนี่มันพอดีกระเทิอนเะนะถ้าแบบว่ามืออื่นเขาเาสมเกี่ยวอีกจะมันยังเลือบโบราณห็นนะก็เลือบกระเทินเลยจางเขาแล้วก็คือจางมันแหลวเลยเนาะ สองคนตัดกับบหัวที่แล้วจากมงองเรอยากมันเมิอดอยจเมืออ่อยทุกคนมือนี่นะแลนเกี่ยวเขาเอ้ยแลนมัดเขา่าวมัดให้มันแล้วนะ <c oughs> คะมาเกลียววันนี้นะคะมันแล้วมือนี่รลดนะมันกระเทินแห้งนา้ไกก็อยากแล้วพี่น้องแต่ว่าเมื่อยที่สุดเลยขั้นแล้วมือแรงหลักคือสลบเลยนะพี่น้องคือ <c oughs> บรรยาจาก็บอกเลยเลยว่าหอนเอาแห้ง <c oughs> บ่มีแดดเอ้ยบ่มีล้มมีแตแดดมือ แย่ว่ารุ่นก็รอว่าบอลน,นี่นม่ใช่แ,นนย,าาแย่บอลเยอะหน้าเยอะฟ้าไม่ให้แล้วก็เครื่องให้เยอะบอลนี่เดี๋ยวลาที่ฟ้าเ,าเกี่ยวมันแหละน้องทุกคนผมต้องมาซอนเลยเดอ้อผมมาจะเคึือเกี่ยวเขาเร็วเร็ว <c oughs> หน่อยใจย <c oughs> <c oughs> นะดหนึ่ากระจอกกำลังขนเขา หเต็มรถก็ม่เกี่ยวกันไหบ่่วยวานี่บุห็นคือว่าสองรถไทยเต็มมดเต็มยูไกลมลงว่าสี่ล้วพี่น้องรับขึ้นว่ขึ้นสบแล้วหอกมืดแล้วจริงๆล่นะฮะกะหามงมหอนหับซ่ามั้ยพี่มืดแล้วเป็นยังที่วที่สุดเลยเหล่งกับเวลาเนี่ย้อมตัดเกี่ยวเขาก็ใส่บุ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  ตะเวนก,ก,ก็ได้ตกดินเป็นทีเหี่ยวห้อยแล้วทุกคนเขาหน้านี่นนก็บบอลเหลวสมมงเนี่ยพอด,ดีกระเทินรัดเกี่ยวสลุมรุบๆไปจมงบทันอันอย่มนี่นะมันข่ำไวแต่ว่านา้นแจงจ่างเขาตัดมงดเนี่ยพี่น้องเดินหนึ่งให้สองให้สามให้แล้วก็สี่หาผกไวไว้ทุกคนจ่างคนอ่ะบอกเลยเลยว่าต่างแห่งกันแห่งกับจ่างตัดอันจ่างคนตัดเขากับจ่างคนเกี่ยว จ้างคนตัดดีกว่าเ้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยจ้างบอกว่ามันวแฮมังใดผู้หลาดบอกว่าววๆเด้อเอาให้มันแหลวเลยก็ว่าได้แต่ว่ามันจิมืดแล้วหลดว่าสิเพิ่มเงินใน่นนะลดอื่นเค่องตัดเขาเลอพี่น้องบัวบานเท่าอื่นเอามาตัดเขาดิแต่ว่าอยู่ฟังไทยนะพี่น้องทางนั้นเพิ่นเอาตัดหญ้าเอาบานเท่าตัดเขาพัวบานเท่ารถเกี่ยวมันยังบ่หลายเ้อพี่น้องตัดเอาแบบนี้แหละอย่าบอกผ่อนเขาไว้ยาวเลี้ยงอยู่ แต่ว่าอ้ายสองคนฝนตัดก็โอเคอยู่เขาเป็นบริเฮียปันใดมาถึงขนาดวา่าเฮียาย่ายอยู่นะเราบัดมัดนี่ก็คือซีเหมยเติบอยู่แล้วทุกคนแต่ก็จังได้ก็ขอให้แล้วตอนนี้ก็บ่แล้วซ้อไมไ่ยังสองไห้เรืองหงวัวไพ่เนะาะคันมันจากแล้วก็จะขายแล้วไปเลยนะพี่น้องแต่ว่าคันมันฟื้นความสามารถเท่าแล้วก็โอเคมันเหมยหลากหลยายเนาะ ต่ว่าถามข้าเจาก่อนข้าจะเอาไฟอยู่บ่ตึงแห้งตลอดกันเลยอยากเมนแต่น้ำมันเด้อทุกคนเขาสิไวยอยู่บแต่ว่าเขาเจาเมื่อยแล้วก็ไปจัก ตัวนีบอดังไปและตัวน่าดังตัวนีบอดังแล้วเหมอดเราพี่น้องในกล่องแอฉก็เต๋อกวามจริงเราเหมอดเราหายหนีเขาก็จะยาก็จะหายควันยาเราดัาก,กันเองก็ โอเคโอเคเมื่อหรืเปล่าขันยาวต่อขันยาวไปคมขยูดตีไปคมยังไปคมยังนัวขันยืดตีคต่อในย่อมไปลลี่มันเมื่อหรแล้วอย่าตัดอย่าตัดมือเจ้าของเมื่อหแล้วพี่น้องเหลือนนาสองหาหลัดเกิดว่าสามแต่ก็เหลือนยี่น้อยหนึ่งบนชาปแปรเกี่ยวแกลจาม่ายังมาสอนพอดีเนาะ มอาคันว่าเดีนเาเยกเมนยพี่ง่างมากอดีเียกเทียมเป็นหนึ่งงหนึ่งสัมองมาเดียฮะโอมองละสังละแปบามบทห้เป็นลอยนึงเลยกานลนึงกนัดไกินมันบ่ได้กินน้ำมันสร่อๆได้กินน้ำมันผสมเลยเนาะเฉพาะจังเมนมันเป็นอันทีราดี ข้ามายัดย่านพี่น้องเอหาน้เคองนีพี่่นีคนเออันยกอันนี้น้ำมันมันผสมกันแปดชิบบาทน้ำมันออกเองพี่น้องแต่ว่าเครื่องจักนะเกื่องจักเขา ปะเมื่อวันนี้ฝนตกมาจากมือแรงเมื่อแล้วพี่น้องจนมืดขำมาแล้วพี่น้องมึงแนวทางไหนก็ให้นีไฟเขานอนอยู่ละอุ่นอยู่แล้วอีเนี่ยสองสามมือเขาก็เขานอนบาดมาแล้วทุกคนเขานอนมันแล้วไหวที่เกี่ยวเขานะทานมาทางเทียงเขาฮะโอ้เห็นกันเลยวันนี้ปะเมื่อวันนี้ มากินข้าวกินขอาวันนี้วีนอวากินข้าวแรงแกงน้องใหม่กับเป็นํำทั่วมาอชีแกงต้นเที่ยงขามากินตอนเที่ยงในแกงต้แรงตอนมาก่อนพอมมั้วมึงแน่ร้านหน่อยจ้ะน้อกินแต่กินแต่กินร้านนอนกินนจากมาเห็ดพคใรแย่แบบนี้นาดีกว่าเอาหนานาดีกว่ไหม าขอเากนอนนน้ยางายหเหอเกี่ยวเขาเกือบแล้วเนะทุกคนเดี๋ยวมื่ออื่นือสิแล้วคกเน้องพี่น้องแล้วก็เลือกแต่คนหมัดคนหมัดคนป้าที่ถูก โอเคเนาะพี่น้องผู้ใดสิมาซอยแกวเขากับบะตองมาเดือดรอดบวหับแล้วพอมเรียบเอาเบิรดแล้วทุกคนกันชิมากับมิตรคนนี่แหละั้นค้นแล้วกับบตตองมาเดอทุกคนมิตรสิพาไปขายพอกันใหม่คลิปหนาพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบใจทุกคนไปแล้วไบ่ายาะมาพักก่อนกนอือื่นพอกันใหม่เนาะคนเขาเวิดมือือสิไดซีบางเตียกันไวเนาะเจ็บแอลตอนนี้นะซืกว่าแอลเ่ามันตรงการเกียด์นะปปเมื่อวานนี้โม่แล้วพี่น้องเมื่อนี้เก้าโมงสิบเก้านาทีแล้ว แห่ <Workers S 2> <อ>สุดท้ายพี لا, well. ่หลาตังเกี่ยวใหม่พี่แม่ว่าเขาก็ต้อยยังมีที่ก็เอาแต่พี่น้องก็แม่พูจับว่าก่อนเป็นอาจิตอีกสิใช่ใช่ใช่สิห้ะ อันนี้คือเกี่ยวแล้วยังเดืออมัดเลยทุกคนอันนี้ปล่อยมันเป็นจองตัวมันคู่กัน